พรรคประชาชนแถลงชูวิทย์มั่วที่สุดเรื่องบิ๊กโจ๊ก เอาเรื่องจริงบ้างเท็จบ้างปะติดปะต่อดันมโนจินตนาการไม่ใช่แค่อคติ แต่การกระทำของชูวิทย์เป็นการไต่ตองไว้ก่อนเล็งเห็นผล ทำลายคะแนนนิยมพรรคประชาชน นะครับนี่นะครับพรรคประชาชนเขาบอกว่าชูวิทย์เนี่ย วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไต่ตองไว้ก่อน นะเล็งเห็นผลว่าคำพูดของตัวเองจะมีคนเชื่อ และจะทำลายคะแนนนิยมของ พรรคส้มนะครับนี่เขาแถลงแล้ว เอาเรื่องจริงบ้างเรื่องเท็จมาประติดประต่อ แล้วก็มโนจินตนาการ นะครับ ในทางที่ทำให้พรรคได้รับความเสียหายไม่ใช่ลักษณะแค่อคติแต่เป็นการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนไต่ตองไว้ก่อน อันนี้ผมอ่านจากอีซี่ยุคนนะเขาสรุปมาให้ เนี่ยครับเนี่ยนะครับคือการกระทำที่มันเขาเรียกทำลายคะแนนนิยม เอาข่าวเท็จข่าวจริงนะมารวมกันเนี่ยพรรคส้มเขาแถลงเนี่ย เป็นการวางแผนไต่ตองไต่ตองคือมีเวลาคิด ตัดสินใจในการที่จะ ทำลายชื่อเสียงของพรรคส้ม นะครับทั้งๆที่ไม่มีมูลมีอะไรเลยนี่เขาบอกเลยครับนี่คือพฤติกรรมของคุณชูวิทย์ในมุมมองของคุณวิโรจน์ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในการติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย ทั้งสื่อมวลชนพิธีกร หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์อดีตนักการเมืองอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะบางคนเนี่ย ก็มีการวางแผนไต่ตองไว้ก่อนแบบที่คุณวิโรจน์บอก เพื่อที่ต้องการทำลายคะแนนนิยม นะครับเหมือนกับ พรรคน้ำเงินก็โดนเหมือนกัน นะครับที่โดนคุณวีระเนี่ยไปบอกว่าสุปจีเอกนิติไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอะไรเนี่ยสุดท้ายก็ต้องออกมาขอโทษเพราะนั้นเนี่ยไอการกระทำในลักษณะนี้ก็เป็นการทำลายคะแนนนิยม ก็ฝากไปยังทั้งสื่อมวลชนทั้งอดีตนักการเมืองอย่างคุณชูวิทย์อะไรเนี่ย ต้องกลับไปคิดนะ ไอการกระทำแบบนี้มันดีหรือเปล่าไปคิดเอง นะครับ ต้องไปคิดดูนะ เนี่ยเขาบอกเลยมันเป็นลักษณะของการ เขาเรียกอะไร เป็นการไต่ตองไว้ก่อนคือวางแผนไว้ล่วงหน้า นะครับว่าทำแบบนี้มีคนเชื่อก็คะแนนนิยมของพรรค ประชาชนเนี่ยต้องตกต่ำคนจะไม่เลือก นะครับไปสร้างเรื่องใส่ร้ายเขานะครับนี่นะครับคุณวิโรจน์เขาออกมาแถลงแล้ว บางคนบอกเนี่ยนะยิ่งไปใส่ร้ายเขาประชาชนยิ่งเห็นใจ นะครับนะเพราะว่ากลัวว่าพรรคส้มจะเข้ามาบริหารประเทศ มันมีคำพิพากษาฎีกาปี67นะ220967นะครับเป็นกรณีที่เรา เอารถไปจำนำ นะครับพอถึงเวลาไปไถ่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ไอ้ผู้รับจำนำหายไปเลย พอไปถามว่าเอารถอยู่ไหนบอกไม่เคยรับจำนำการกระทำดังกล่าวเนี่ยศาลฎีกาตัดสินว่าเป็นการ เบียดบังยักยอกทรัพย์ ติดคุกนะ คำพิพากษาฎีกาที่ 2209/67 เพราะนั้นถ้าใครเอารถไปจำนำแล้วพอถึงเวลาไปไถ่บอกไม่เคยรับรถมาเลยเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่ายักยอก นะครับคำพิพากษาที่น่าสนใจ 2209/67 นะครับ นี่ล่าสุดเขาบอกอะไร CIB ทลายคอกม้าบางแสนยึดมือถือบัญชีม้า39รายการพบโยงขบวนการส่งต่อข้ามแดนน่ากลัวนะเนี่ย นะเนี่ยไอ้พวกบัญชีม้านี่เยอะนะครับเพราะอย่าไปยุ่งนะ ลูกหลานเราใครตะใครนะ นะครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับ7 นาทีที่ผ่านมาอมรินทร์นิวนะครับโพสต์บอกว่า พรรคประชาชนไม่ทนวิโรจน์แถลงฟ้องแหลกคนกล่าวหาใส่ร้ายพรรคเสียหาย ทั้งบุคคลเพจ IO นักการเมือง ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โดนด้วย ซัดเซียนบทความ ซัดเขียนบทความอคติจินตนาการให้ร้ายพรรคหลายกรณีทั้งบทความชื่อ มีทหารไว้ทำไม ปมดิวบิ๊กโจ๊กนั่งรองนายกเป็นเท็จทั้งสิ้น นะครับนะฮะ นะครับนะ ก็สมควรนะ ผมว่าสมควรนะ สมควรดำเนินคดีนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จจำคุก10 ปีนะ ครับแล้วคุณชูวิทย์ก็มีคดีเก่าๆนะเรื่อง ที่ไปกล่าวหาคุณศักดิ์สยามหรืออะไร เนี่ยพวกตระกูลชิดชอบศาลก็มีการลงโทษอะไรไป นะครับผมว่าสมควร นะครับเพราะการกระทำซ้ำๆซากๆโพสต์ซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันเจตนาที่ทำลายคะแนนนิยม นะมันควรจะต้องดำเนินคดีผมว่าดีนะครับแล้วก็ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลว่าเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จ นะต่อไปมันจะเป็นแบบอย่างนะ เราเป็นสื่อมวลชนเป็นอินฟูเป็นอดีตนักการเมืองเราอยากจะใส่ร้ายใครก็ได้หรือมันไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ นะครับนะสมควรครับ สมควร สมควรที่จะมีการดำเนินคดีขอบคุณน้องแท้สุขุมวิทนะเจ้าของร้านอาหารที่ซอย1นะแชร์พี่เดย์ไป นะครับ นะครับ นะครับนะสมควรนะ เห็นด้วยอย่างยิ่งในการดำเนินคดีกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อความเท็จ ในขณะเดียวกันก็คุณสุประชัยก็เหมือนกันครับใครปล่อย fake news นะครับเรื่องแม่คุณอนุทินเป็นอดีตผู้สมัครอะไรต่างเนี่ย นะครับนะสมควรนะคนที่ใส่ร้ายป้ายสีทุกพรรคนะ สมควร เนี่ยครับนะผมเห็นด้วยเลยนะที่มีการดำเนินคดีกับคนพวกนี้ สมควรที่จะมีการดำเนินคดีคนที่ใส่ร้ายเนี่ยมันในเรื่องที่มันไม่มีมูลความจริงเลย ควรจะต้องติดคุกติดตารางควรที่ต้องถูกดำเนินคดี นะครับเดนมาร์กลั่นยุโรปไม่ยอมถูกแบล็กเมล หลังทำจ่อเก็บภาษีเพิ่มนะครับ ก็ว่ากันไปฮะ นะครับนะสมควรนะดำเนินคดีนะเอาหนักๆเลยครับ ทุกพรรคเลย นะเนี่ยไอ้เพจ fake news ปั่นโดยเฉพาะทางต่อทาง Facebook นี่ก็เยอะ นะ นะครับชาวเดนมาร์กและกรีนแลนด์หลายพันคนรวมตัวประท้วงใหญ่ทั้งในกรุงโคเปนเฮเกนและเมืองนุกคัดค้านแผนการเข้ายึดครองดินแดนของโดนัลด์ทรัมป์ ที่ขู่จะใช้มาตรการทางภาษีและกำลังทหารบีบให้มีการขายเกาะแห่งนี้โดยผู้ชุมนุมย้ำชัดว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขาย เนี่ยทำก็จะบ้ากันใหญ่นะ บ้า นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นะฮะพี่น้องประชาชนก็ติดตามข่าวสารครับ นะครับทองแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะ ระวังนะทองแพงนะ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็คงเป็นข่าวไปเลยวันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีไหมครับนะครับพี่น้องครับใครมีปัญหา ด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรต่างก็โทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนกันได้ นะครับไม่ว่าปัญหาข้อกฎหมายปัญหาหนี้สินครอบครัวมรดก ฟอกเงินอะไรต่างอะไรต่างนะใครมีปัญหาอะไรหนี้สินอะไรต่างนะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์โทรศัพท์มันมาคุยได้ นะ inbox ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ วันนี้ก็คงแค่นี้นะเดี๋ยวผมต้องทำมาหากินก่อนนะครับสวัสดีครับ จุกรูครับ